ขอปฏิบัติบูชาถวายพ่อครูด้วยการตั้งอธิศีล จะทานอาหารมังสวิรัติทานมื้อเดียวให้เคร่งครัดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จะทำเกษตรกรรมไร้สารพิษด้วยความอดทน ผลผลิตที่ได้จะไม่ขาย แต่จะนำมารับประทานและแจกจ่ายให้ด้วยใจที่เป็นสุข ให้โดยไม่คิดที่จะเอาอะไรจากใคร
วันนี้วันสำคัญ จะขอเอ่อ เอ่อตั้งอธิศีลค่ะ จะขอภาคเพียรในการลดกิเลส เอ่อ ให้ ไปตามลำดับตามที่เอ่อพ่อครูได้อบรมสั่งสอน และ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือ จะขอภาคเพียรในการลดกิเลสเอ่อลดตัวกลัวค่ะ ตัวกลัวที่จะมา เป็นกิเลสที่ร้ายแรงที่สุดครอบงำจิตใจตัวเอง ก็จะขอภาคเพียรตั้งใจ ในการทำสิ่งนี้ค่ะ กราบสาธุค่ะ
สมณโพธิรักษ์ผู้ซึ่ง ให้ธรรมะแล้วก็ เคี่ยวเข็นพวกเราโดยเฉพาะกิฟกิฟก็เป็นหนึ่งในการ จากหลวงปู่ค่ะซึ่งหลวงปู่ได้สอนได้ดีมากแล้วก็ลูกนำมาปฏิบัติ ปฏิบัติก็ค่อยๆได้สภาวะธรรมตามที่หลวงปู่คอยสอนค่ะและวันนี้ก็เลยศีลที่เดิมเนี่ยตั้งอยู่แล้วนะคะมาตั้งมั่นเพิ่มขึ้นอีก จะเพ่งเพียรค่ะตื่นตีสามกว่าทุกวันจะเพ่งเพียรตื่นให้ได้ ตัวนี้สู้หนักเลยนะคะ สู้มาหลายปีแล้ว <laughs> ปีนี้ก็ยังสู้ต่อค่ะ จะสู้กับตัวขี้เกียจติดหลับติดนอนตัวถีนมิทะเนี่ยค่ะที่มันชอบนักหนาอยู่ในผ้าห่มเนี่ยค่ะ จะสู้กับตัวถีนมิทะตื่นตีสามกว่าจะพยายามจะพยายามและก็จะพยายามค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
หนูก็หนูชื่อผาสุขตันชวลิตนะคะ อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ หนูได้มีโอกาส ได้รู้จักชาวอโศก แล้วก็ได้รู้จักท่านอาจารย์หมอเขียว เริ่มแรกสุดก็คือหนูอยู่ที่อินโดนีเซีย หนูได้เปิดธรรมะฟังท่านอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ได้เปิด เปิด YouTube เอ้ยไม่ใช่ค่ะ หา Google หนูก็เจอหนังสือบุญนิยมค่ะ แล้วหนูก็ได้อ่านบุญนิยม แล้วหนูก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หนูตามหามาตลอดชีวิตค่ะ แล้วหนูก็เลยตั้งแต่นั้นมาหนูก็เลยติดตามฟังท่านอาจารย์หมอเขียวตลอด แล้วในวันนี้หนูได้น้อมนำสิ่งที่ได้อ่านได้ฟังจากครูบาอาจารย์ ผู้เป็นสัตบุรุษของหนู และหนูได้นำมาปฏิบัติแล้วก็เห็นผลที่ตน ในวันนี้หนูจะตั้งอธิศีลค่ะ จะไม่เพ่งโทษ ไม่ถือสา แล้วก็จะฝึกการยอมให้มากที่สุดค่ะ แล้วอันนี้ค่ะหนูจะปฏิบัติบูชาต่อท่านพ่อครูและท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ